หลวงตาครับนอนสวดมนต์จนหลับเป็นประจำครับแล้วรู้สึกตัวว่าจะตื่นตอนที่สัพเพเนี่ยประจำเลยครับ
หลวงตาก็เป็นมาก่อนในวัดก็เป็นหลายองค์หลายคน
ครับ เขาบอกเขาก็เลยนอนสวดแล้วก็นอนสัพเพตลอดเลยแบบนี้ผิดไหมครับ
ผิดก็หลวงตาก็ผิดด้วยแหละ เพราะชอบอยู่แล้ว
ครับ
เห็นจะอยู่ถ้ำเนี่ย เขาสวดอยู่กันนอนนะนอนสวด สัพเพกันนอนสัพเพนะ
ครับ
เวลาตู้นอนอาทิตย์ตู้ไปไหน ส่วนใหญ่ เวลานอนเนี่ย ตู้ไม่ได้นอนนะจิตนะไม่ได้นอนหรอก
ครับ
ธาตุมันนอน จิตไม่เคยนอนหรอก จริงไหมล่ะ
ฟันทุกคืนครับ
แน่นอน นึกว่าตัวเองนอนเนี่ยจิตมันจะนอนด้วยเหรอ
ครับ
ไม่มีทาง ไอ้ที่นอนคือธาตุทั้งสี่นะ
ครับ
ไม่เชื่อก็ลองดูดิเดินไปเดินมาสวดมนต์ไปจนเมื่อยนะพอนะแล้วก็ ชิวละแต่จิตออกไปแล้ว
ครับ
วับไปแล้ว
อืม
ไปสัพเพมั่งไปสวดมนต์ถามว่าจิตมันนอนไหม ไม่นอน <laughs> คนไม่เข้าใจเรายืนเดินนั่งนอนเนี่ย
ครับ
ก็นึกว่าโอ้นอนมันไม่สุภาพ
อืม
นอนสวนไม่สุภาพ
ครับ
ไอ้ตรงไหนมันสุภาพมา จิตมันอยู่ที่ไหนอะตรงที่นอนนั้นไม่อยู่
ครับ อืม
ทุกวันนี้นอนก็มันก็ไม่อยู่หรอก มันไปตามเรื่องตามราวของมันนะ
ครับ
ถ้าไม่ควบคุมมันนะจริงไหมล่ะ
ครับ เพราะคนส่วนใหญ่ใช้ตามองก็เลยเห็นแต่ภายนอก
ใช่ถูกต้องเลย
ไม่ได้ใช้ ตาในมองว่าเขาทำอะไรอยู่
ใช่ถ้าในศาสตร์หลวงพ่อถ้าฝึกไปนานๆเข้าเนี่ยคนนอนก็ยังรู้เลยมันไปไหน
ครับ
เพราะมันเป็นสายใหญ่กัน
อืม
แต่ยังไม่มีคนฝึกถึง
อืม
นอนนี่นะมองอยู่เนี่ยเห็นมันนอนอยู่เนี่ยนะรู้เลยมันไปไหน
ครับ
เพราะมันเป็นสายใยกันอยู่เลยเพราะเราฝึกตาเห็นรูปใช่ไหมจิตสัมผัสด้วยนามธรรมคือวิญญาณมันนะ คือจิตมันนะมันไปไหนรู้เลย
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีคนฝึกถึงเพราะ สวดมนต์ยังไม่ได้ ยัง เข้าหาตัวเองยังไม่ได้ ยังแปลไปข้างนอกเปลี่ยนไปอะไรมั่วหมดเลย
ครับ
มันไม่ได้อยู่กับตัวเอง
อืม
จริงไหม ตาหูจมูกลิ้นกาย ตู้ลองพิจารณาในวันนี้ตู้ออกไปกี่รอบ
อืม ครับ
ใช่ไหม รู้เลย แสดงไม่อยู่แล้ว
ครับ
ไม่อยู่กับจักรพรรดิไม่อยู่กับไตรสรณคมไม่อยู่กับหลวงปู่ ทิ้งท่านแล้ว ไม่ได้อยู่กับพรหมวิหารทิ้งประจำ
ครับ
เนี่ยอย่าทิ้งผมนะเนี่ยไปแล้วทิ้งประจำในวันรู้กี่รอบ
อืม
จริงไหม
ครับ
แล้วจะเอาอะไรล่ะ
อืม
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละอย่าไปเอาเลย อยู่5 ปีก็5 ปีอย่างนั้นน่ะได้จะตัวเลข10 ปีก็10 ปีอย่างนั้นน่ะ
ครับ
สัมผัสอะไรก็ไม่ได้ซึ่งลงทุนมาอยู่วัด น่าเสียดายไหม
ครับ
ที่ทำลงทุนมาอยู่บางคนเป็น10 ปีเลย
อืม
ได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรเลย
น่าจะได้มากกว่านี้
ทุกมันน่าจะสัมผัสได้กว่านี้มันน่าจะดูตัวเองได้มากกว่านี้
ครับ
ซึ่งมันง่ายง่าย เพราะไม่มีข้อวัดอะไรเลยไง นะกินนอนสวดมนต์
ครับ
ตัวง่ายไหม มันมีไหมในประเทศไทยเนี่ยกินนอนสวดมนต์เนี่ย มีจะวัดไหนเอ้า อย่าหนีนะอยู่นั่งอยู่นี่อย่าไปไหน
ครับ บังคับ
บังคับให้อยู่เลย
มีกฎระเบียบ
บังคับธาตุได้แต่บังคับจิตมันไม่ได้หรอก
ครับ
แน่นอน
เพราะอย่างถ้าเกิดวันไหนที่เรามาทบทวนตัวเองว่าวันนี้เราพลาดอะไรไปบ้างเนี่ยหลวงตาแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะระวังตัวเองมากขึ้น
แน่นอนถ้าพิจารณาทุกวันนะ
ครับ
ทุกวันเลยนะ แน่นอนนะ ไม่เกิน5 ปี 10 ปีหรอก
ครับ
รวย
รวยครับ
ใช่ อยากรวยไหมล่ะ
อยากครับ
ก็อยู่กับตัวเอง5 ปี 10 ปีอย่าไปยุ่งกับอะไรทั้งสิ้น
อืม
เนี่ยเวลาไปไหนมาไหนก็จะไปมองใคร
ครับ
มองเราเองเนี่ย ถ้ามัวแต่มองคนอื่น
ไม่เห็นตัวเอง
ไม่ใช่ข้างหน้าไม่ได้ไปไง โดนทิ้งไงโดนทิ้งมาหลายโอ้
ครับ
20 ปีเนี่ยหลวงตาทิ้งหลายคณะแล้วไปปี2 ปีไม่ได้เรื่องหลวงตาก็ทิ้งแล้ว
ครับ หลับตานานก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฮะ
ลืมตามาหลวงตาหายไปแล้ว
ลืมตาหลวงตาก็หายแล้ว ทิ้งไม่รู้กี่คณะแล้ว ถ้าดูประวัติแล้วก็จะหนาวเลยอ่ะ
ครับ
เพราะธรรมเนี่ยมันหนาวนะทุ
อืม
ไอ้ธรรมมันหนาว
ครับ
เห็นแล้วหนาวเลยอ่ะ ไม่ได้ถาม
หลวงตาครับที่หลวงตาว่า อยู่กับตัวเองนะครับการอยู่กับตัวเองไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
หุ้ยอยู่กับเป็น ล้างๆก็อยู่คนเดียวได้
อืม
ก็จิตวิเวกไงตุ
ครับ
มัวได้สวดมนต์ไปรู้เรื่องเขาเลย
อืม
มันจะสวดมนต์ ยกเว้นอยากรู้นะ
ครับ
อยากรู้ก็ลิงตาอยู่ไอ้คนนี้สวยดีทำบุญมาดีนี่หว่าประมาณนี้ ดูได้แต่ดูโดยปัญญา
ครับ
ดูด้วยบุญไง
อืม
ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยยายคนนี้ขายาวนี่หว่าสงสัยจะทำบุญแบบยาวๆอะไรพวกนี้
อืม
ประมาณนั้นแหละ
ถวายยีราฟนะครับ
ประมาณนี้
หลวงตาครับถ้าเกิดว่าเราปรารถนาใหญ่ในอนาคตนะครับ ถ้าเราจะสร้างบารมีในยุคนี้นะครับเราจำเป็นต้องบวชไหมครับ
ไม่ฮะ มันอยู่ที่ พื้นเราขนาดไหน
อืม
พื้นเราเนี่ย
ครับ
กรรมเราเนี่ยอยู่ระดับไหน คนมันมีหลายระดับ
ครับ
คนเกิดมาเสวยบุญ บุญมาก เสวยบุญน้อยเสวยกรรมมากกว่าบุญ
อืม ครับ
พิจารณาตัวเองอะเกิดมาชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
นั่นอาจจะรู้แล้วว่า จะบวชหรือไม่บวช
ครับ แล้วอย่างการบวชกับการเป็นฆราวาสนะหลวงตาการสร้างบารมีข้อดีมันมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ
ไม่แตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นนักบวชมันก็จะ หลอกเขาได้ง่ายกว่า ฆราวาส หลอกเขามาทำดีนั้นได้ง่ายกว่าเพราะความเชื่อถือฆราวาสก
ครับ นักบวช
ับนักบวชมันต่างกัน ยกเว้นฆราวาสที่มีภูมิพิเศษ
ครับ
มีความรู้พิเศษ
อืม
เหนือคนปกติธรรมดาอันนั้นโอเคละ สามารถจะ ทำได้มันมีคนคนหนึ่งที่สร้างบารมี มากสุดๆเลยเป็นผู้หญิง ไม่ได้บวชไม่ได้โกนหัว ชีผมเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูตุ ว่าเขาสร้างยังไง ที่กาญจนบุรี
ครับ
สร้างวัด สร้างในอินเดียเนี่ย กินปุมูลค่าเป็นพันๆ
อืม
ในอินเดียนะ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยก็ บริวารเป็นหลายร้อยอ่ะมีทั้งพระมีทั้ง ฆราวาสที่อยู่ที่เขาอ่ะ
โอ้
เขาไม่ได้โกนหัวด้วย
ครับ
ชีพราหมณ์นี่แหละ สุดยอดไหม
อืม
เดินธุดงค์เก่าด้วยนะ
อืม
เป็นผู้หญิงด้วยนะเดินธุดงค์ไปเจอตรงนั้นนะ
ครับ
เมื่อสัก 40-50 ปีที่แล้วเขาก็เลยทำเป็นวัด ปฏิบัติของเขา ขนาดเราไปเขายังไม่ต้อนรับเลย ยังไม่ออกมาเลย
ครับ
<laughs> สุดยอดไหม ทำได้ไหม
อืม เขาก็คนเหมือนกับเรานะครับหลวงตาใช่ไหมครับ
ถูก แม่ชีเมียนแม่ชีเมียนเนี่ยยายเมียนยายเมียนเนี่ยทำกระบอกเนี่ย
อืม
ยายเมียนขี้เมาอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จักกับประวัติยายเมียนอ่ะ ขี้เมาเดี๋ยวนี้เป็นอาจารย์นะ
อืม
เป็นปู่ใหญ่แล้วเว้ย พระก็ต้องกราบนะเว้ย
อืม
ยายเมียนทำกระบอกสมัยก่อนนะ
ครับ
ขี้เมาจะหนีจากเหล้ามาอยู่ถ้ำกระบอก
อืม
ฝึกไปฝึกมาตายแล้ว ของเดิมมันเกิดนะรู้ไปหมดเลย คุยกับ <laughs> ผีคุยกับอะไรได้หมดเลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยบวช ก็เลยรักษาขี้เหล้าต่อไป สมัยก่อนทั้งวัวเขารักษาขี้เหล้านะเว้ย
ครับ
หลวงตาไปสัมภาษณ์มาแล้ว สัมภาษณ์มาแล้ว เขาทำได้ ลูกทั้งหลายคนด้วยอย่างเนี้ย โอ้สุดยอดเลย เขาทำได้ไงอยู่ที่ถ้ำคนเดียวตั้งหลายปี
แต่คนเราชอบ
ตุไป ต้องกราบเขาด้วยนะเว้ย
ครับ
เขาเป็นใหญ่ที่นั่นนะเว้ย
โน
ผู้หญิงนะเว้ย
ครับ แต่คนเราชอบประมาทตัวเองครับหลวงตาชอบโทษวาสนาบุญน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่หรอกคนมีบุญด้วยกันทั้งนั้นน่ะ
อืม
พอมีบุญก็ลืมเนี่ยที่เขาเสพกันนะมีบุญนะ ไม่มีเขาไม่ได้เกิดมาอย่างนั้นนะแล้วก็ลืม มันก็ชาติหน้าก็ ตกลงมา พอตกมาหน่อยก็สร้างใหม่ นั่นนะ เจริญแล้วเสื่อมไหม เวียนไปเวียนมาวัฏจักรวัฏวนเวียนไปเวียนมาใช่ไหม อันนี้ที่เรามาควบคุมในการเวียนว่ายตายเกิด เราควบคุมมัน ใช่ไหมเราถึงทำฐานเนี่ยกรรมฐานเนี่ยที่เขามาทำเนี่ย เขาให้คนมาทำฐาน เป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ เป็นส่วนใหญ่ วิญญาณแถวนี้ก็จะมาบรรจุที่นี่หมดแล้ว นะวิญญาณนะเพราะมีคลื่นของการ คลื่นจักรพรรดิจากคนเนี่ย คลื่นมันอยู่ในโลกเนี่ยพอเราสวดมันก็มาที่เรามันก็ เวียนไปแถวเนี้ยมันก็ขยายออกไปเรื่อยๆถ้ามีคนสวดทุกวันทุกวันนะ ที่นี่เจริญนะ
ครับ
ถ้าสวดนะรับรองไม่มีที่อยู่หรอก ถ้าไม่คัด ต่อไปเนี่ยคัดกรองแล้วล่ะ
ครับ
คนไหนไม่ยิ้มห้ามเข้า เขต
เขตเมืองยิ้ม
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ดี
ครับ
เขตทำความดี ทางกายวาจาและใจ
อืม
ถ้าทำได้นะเป็นตัวอย่างนะแถวนี้หมดเลยเฮ้ย ไปที่ยายหมอซาร่าเนี่ยห้ามอารมณ์ไม่ดีนะเว้ย มีกาแฟให้กินข้างหน้าด้วย กำลังใจให้กิน ดีไหม
ครับ
นี่แนะนำให้ ว่าจะทำได้ไม่ได้อยู่ที่เจ้าของเขา
ครับ
ล้อมเขตเลยถ้าอยากให้ดีก็ล้อมรั้วเป็น นั่นเลยเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะเนี่ย
ครับ
เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ปลูกต้นไม้ขึ้นไปเนี่ยโอ้
อืม
เวลาเงียบปัญหาก็กินสัตว์พวกนี้แหละ อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับ
ไม่มีอะไรกินแล้วจะอดตายได้ไง
อืม หลวงตาครับอย่างฐานเนี่ยครับสามารถฝึกให้กันได้ไหมหรือว่าต้องฝึกเองครับ อย่างหลวงตาอธิษฐานบอกว่าให้ผมมีฐานนี้ได้ไหมครับ
ไม่มีฮะไม่ได้หรอก ฝึกให้ใครไม่ได้ฮะ
ครับ
เพราะกรรมใครกรรมมัน เกิดมาทุกวันนี้กับกรรมใครกรรมมันทั้งนั้น เกิดมาโดยกรรม จะไปมิจะบอกท่านบอกหลวงพ่อท่านข้าบอกเองเองจะทำไม่ทำ มันก็เรื่องของเองฮะเจอกันก็ดีแล้วแหละ ช่วยอะไรไม่ได้ เราทุกข์หลวงพ่อท่านช่วยเราได้ไหม ไม่ได้หรอก เราต้องตัดปัญหา ให้ได้เอง
ครับหลวงตาครับที่บ้านต้นไม้มีจอมปลวกครับและจำเป็นต้อง ย้ายต้นไม้ต้นนั้นออกไปครับแล้วก็ถมที่ทับไปอยากจะถามว่าเราจำเป็นต้องไปสร้างศาลแทนจอมปลวกนั้นไหมครับหรือว่าแค่สวดมนต์ให้เขา
สร้างทำไมก็บอกมาเลยปวก ให้เวลา1 เดือน
ครับ
อย่าไปซะ เดี๋ยวจะปลูกอะไรถ้าจะทำเป็นประโยชน์แถวนั้นนะ
ครับ
ถ้าไม่ทำก็ปล่อยเขาไว้อยู่นั่นน่ะ
อืม
ปลวกมันคือเราอะอายุมันก็ไม่นานหรอก
ครับ
เดี๋ยวมันก็ตายเหมือนเรา
หลวงตาครับเมื่อวานไปทำบุญถวายกุฏิมาครับขากลับ เกิด อุบัติเหตุไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ครับทำให้คนซ้อนนะครับหัวแตกครับทำไมทั้งๆที่เพิ่งไปทำบุญมานะครับแต่ว่ากลับเจอเรื่องไม่ดีนะครับหลวงตา
ไม่ใช่มันคนละเรื่อง บุญคือปัจจุบัน
ครับ
ไอ้หัวแตกนี่คือสองอย่าง เผลอเลอกับ อดีต
อืม
คือปัจจุบันคือเผลอเลอ
ครับ
เผลอเลอทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
ครับ
หรือไม่ก็มีกรรมต่อกัน
อืม อย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจชน
ไม่ได้ตั้งใจชนหรอก ไม่ได้ตั้งใจ
แต่กรรมก็ต้องรับแหละครับหลวงตา
ถูก หนักเป็นเบาแล้วนะ
อืม
หนักแล้วเบาแล้วนะ
ครับ หลวงตาครับเวลา สวดมนต์นะครับตอนที่สวดมนต์อยู่ครับมักจะมีคำบางคำนะครับหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัวนะครับทั้งๆที่เราสวดมนต์อยู่แล้วคำนั้นมันออกมาได้ยังไง
บันทึกไว้ไง กรรมที่บันทึกในอดีตเนี่ย อดีตเราบันทึกอะไรกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
ครับ
จิตเป็นตัวบันทึกมาไง เวลาสวดมนต์นะเรานำพลังงาน มากสุดในยุคนี้ เข้ามาที่จิตนะมันก็แปลออกไปที่กรรมที่เราทำกรรมเราทำมันอยู่ที่ไหนในโลกใช่ไหม
อืม
นั่นน่ะ มันจะมีอาการบางคนนะจะมี
ครับ
อาการ ทางกายก็มีอาจารย์ทางวาจาก็มี อาการทางใจก็มี
อืม
สวดมนต์แล้วพิจารณาเนี่ยจะรู้ จะสวดมนต์ ตะบี้ตะบันสวดไปงั้นนะ สวด10 ปี 20 ปีไม่ได้พิจารณาเลย ใช่ไหม
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงความสงบเป็นยังไงความเบาเป็นยังไง มันคลื่นที่รับเป็นยังไงอะไรพวกนี้
ครับหลวงตาครับการพูดการแซวเพื่อนกันนะครับถือว่าเป็น วจีกรรมด้วยไหมครับ
มันเป็นวจีกรรมมันเป็นกรรมมันละแต่มันไม่ใช่ถึงขนาดนั้น มันจะเกิดความเคยชิน
ครับ
หลวงตาเห็นเยอะนะ ชิน ความเคยชินอะไรก็ตาม
ครับ
มันจะพัฒนาของมันไปเรื่อยๆตู้เห็นตลกไหม
ครับ
ตู้ดูตลกเนี่ย ตู้จะเห็นเลยตลกไอ้คนเนี้ยรู้จักมันตั้งแต่มันยังไม่ดัง นะมันจะพัฒนาของมันไปเรื่อยเพราะมันตลก
ครับ
มันจะทำยังไงให้คนหัวเราะ มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้ามันไม่พัฒนาไอ้นี่ ไม่รวยหรอกไอ้ตลกเนี่ยไม่อยู่นาน
ครับ
หากินไม่ได้
อืม
ความเคยชิน
ครับ
อย่างหมอเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าไม่พัฒนาในอาชีพ ทุกวัน ดึงอยู่นั่นนะไม่พิจารณาว่าเป็นยังไงเพราะมัน <laughs> มันก็อยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
ธุรกิจก็อยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
จริงไหมตุสวดมนต์ภาวนา
ครับ
ไม่พัฒนาอะไรเลยตุก็สักกระเบือสวดอยู่นั้นน่ะ
ครับ อื
ไม่ได้เรื่องอะไร
ม ครับ
ไม่พัฒนาไง
อืม
จริงไหมล่ะ
ครับ
ไม่พิจารณาตัวเอง ไม่ได้เรื่อง
อืม
จริงไหมล่ะเอาก็จริงนะ มันก็สั่ง <laughs> อยู่ไปงั้นแหละ
อืม
เอา ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย
ครับ
มันต้องพัฒนาเนี่ยใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นไปไหนไม่รู้เรื่องอะไรเลย เทศก็เทศอย่างเก่านั่นแหละ
ครับ
ไม่ได้มุกเลย
อืม
ใช่ไหม ไม่มีมุกมาไม่เพิ่มมุกอ่ะ ไม่เพิ่มมุกอ่ะ
ไม่เพิ่มออปชัน
ใช่ คนฟัง มันฟังแล้วก็โอ้ย จากคนนี้เหมือนเดิมเลยประมาณนี้นะ
ครับ
จริงไหมล่ะ มันก็ไม่อยากฟัง
ครับ
<laughs> นึกออกนะ
ครับ
เอาสาธุเลย
อืม
ถ้าทำได้ก็ ถ้าทำไม่ได้ก็ทำไปเรื่อยๆก็แล้วกัน สักวันหนึ่งคงได้อยู่
ครับ <chuckles> หลวงตาครับเป็นคนที่เป็นไมเกรนง่ายครับแล้วก็มีแฟนที่ชอบดูดบุหรี่ถ้าเกิดว่าได้กลิ่นควันบุหรี่นะครับมันจะทำให้เราปวดหัวไมเกรนนะครับเคยคุยขอร้องให้แฟนเลิกครับแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าเขาจะเลิกดูดเลยนะครับ จะสวดมนต์อธิษฐานให้หลวงปู่บอกให้แฟนเลิกบุหรี่อย่างนี้ได้ไหมครับ
เป็นเพราะเหตุไรรู้ป่ะ
ครับ
เป็นเพราะกรรม
ครับด้วยกันนะ
ทำกรรมด้วยกันมาไง มันไม่จะเป็นง่ายๆนี่ไมเกรนเนี่ย
ครับ
มันต้องมีอดีตที่มันสะสมมายาวนานนะมันจะเป็นได้ใช่ไหม
ความเครียด
ตอนนั้น ต้องสวดมนต์แล้วล่ะ
ครับ
ห่างจากมันหน่อย ค่อยๆห่างมันนะ
อย่างโรคพวกนี้เราสวดมนต์รักษาได้หมดเลยไหมครับหลวง
ได้ทุกโรค ยกเว้นโรคดันทุรัง บอกแล้วไม่ฟังนะ
ครับ
อยู่อย่างนั้นนะเขาเรียกโรคดันทุรัง
ครับ
บอกทุกวันก็อยู่ทุกวันนั่นนะ เคยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยเยอะแยะเลย บอกทุกวันสวดแล้วก็ยังไปทุกวันเหมือนกัน <laughs> เล่นทุกวัน
อืม
รักษายากนะ
อืม
ถ้าจะรักษาต้องใช้ไม้หน้าสาม เปลี่ยนร่างไปอย่างประมาณนั้น
ครับ หลวงตาครับวันนี้ทำเรื่องซื้อบ้านมือสอง ตามที่หลวงตาบอกครับ พอซื้อเสร็จแล้วก็ทำตามที่หลวงตาบอกก็คือเอารูปหลวงปู่นะครับไปติด ไว้ตามบ้านและขณะที่ติดก็สวดจักรพรรดิไปด้วยนะครับแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูก บ้านหลวงปู่นะเนี่ย
ครับ
ผมอยู่หรือหนูอยู่ต้องรวยแน่นอนหลวงพ่อ สวดมนต์
ครับ แล้วก็บอกว่าที่อเมริกานะครับมันมีความเชื่อว่า เกี่ยวกับเรื่องผีตู้เสื้อผ้านะครับเด็กๆเขาก็จะกลัวก็เลยขอเอารูปหลวงปู่ไปติดไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ได้ ติดในห้องน้ำยังได้เลยถ้าอยู่บ้านเรานะ
ครับ
ยกเว้นที่อื่นอย่าไปติดนะเดี๋ยวคนว่า
ครับ
ท่านบอกความดีกับความไม่ดีมันอยู่ด้วยกัน เหมือนเราเนี่ย มีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหม
ครับ
เวลาเราคิดดีไอ้ไม่ดีก็หายไป
อืม
<laughs> เพราะนั้นในโลกเนี่ยมันก็มีดีและไม่ดีนะผสมผสานกันอยู่ ถ้าเราคิดดีไปเรื่อยๆไอ้ความไม่ดีมันก็ไม่มาหรอก จะไปสนใจใครจะทำความดีอ่ะ จะไป ฟังว่ามันไม่ดีนะไม่สมควรนะอย่าไปฟัง
คิดจะทำก็ทำเลย
โอ้โหหลวงตาไม่เคยฟังหรอก
ครับ
สมัยไหนแล้วไม่ฟัง ถ้าพิจารณาแล้วมันโอเคแหละไม่ฟัง
ครับ
แต่ก็ไม่พูด
อืมไม่ต้องโต้ตอบ
ไปพูดให้เขาทั้ง ไม่ต้อง
ครับ
กูจะทำอย่างนี้ไปยังไง
อืม
อย่ามาเสือกอะไรประมาณนี้นึกในใจเอานะ
ครับ
อย่าไปพูด
<chuckles> อืม
<laughs> ทำไมเสือกเรื่องคนอื่น
ครับ
เรื่องตัวเองทำไมไม่ทำล่ะ
อืม
สังเกตได้ ยุคปัจจุบันอย่างนี้แหละ
ครับ
ที่เห็นนะ
อืม บางทีเขาก็หวังดีครับหลวงตาอยากเตือนเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ดูตัวเองฮะ อย่าไปดูคนอื่นเลย ดูตัวเองให้มันรอดกันแล้วกัน
อืม